ครับ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการเช็คฮาร์ดดิสก์นะครับว่า สามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่าครับ หรือว่า เป็น bad นะครับ ถ้ามีใบรับประกันอยู่ช่วงรับประกันก็สามารถเคลมได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า แผ่นของ hiren Boot ซี ดี นะครับ เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เราก็แค่ใส่แผ่นไปนะครับ แล้วก็ไปปรับที่ BIOS นะครับ ให้อ่านแผ่น ซี ดี ก่อนนะครับ แล้วก็เจอเจอหน้านี้นะครับ ให้เราเข้าที่ DOS โปรแกรม นะครับ ครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เลือกที่ Hard Disk ทู นะครับ ต่อไปก็ ข้อหนึ่งครับ Test Repair นะครับ รอรันไปเองได้เลยนะครับ อัตโนมัติ นี่นะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้มันก็จะถามนะครับว่า ให้เลือกใช้สแกนตัวไหนนะครับ เราก็เลือกที่เป็นชื่อฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่นะครับ ข้อสังเกตก็คือ นี่ครับ จะมีของผมจะเป็น ห้าร้อย จิกนะครับ อันที่สองจะเป็นของ ซี ดี รอม นะครับ จะไม่มีตัว ที่เก็บ ข้อมูลได้นะครับ ก็เธอไปได้เลย แล้วก็มาที่ Test เมนูนะครับ อันแรกนะครับ เราไม่สามารถเช็คแล้วก็ ซ่อมได้นะครับ ให้เราเลือกอันที่สองนะครับ เช็คแบด ได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ก็จะมาเจอหน้าที่รันแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับแรมนะครับ คล้ายๆเช็คกับแรม แต่ว่า จะมี หน้าต่างที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ให้เราสังเกตเหมือนแรมนะครับ จะมี ตัว Error นะครับ ถ้ามีตัวเดียวก็ ไม่สามารถใช้ฮาร์ดดิสก์นั้นนั้นได้นะครับ เพราะบางทีใช้ไป อยู่ๆก็ขึ้นจอฟ้านะครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งครับ ที่เกี่ยวข้องกัน แต่การเช็คฮาร์ดดิสนะครับ อย่าถอดแล้วก็ เช็คแบบ ไม่มีความรู้นะครับ เพราะจะทำให้รับประกันสินค้าที่รับประกันนั้นหมด อายุรับประกันทันทีนะครับ ถ้ามีปัญหาให้ ถ้าไม่กล้าหรือว่า กลัวเสียนะครับ ให้ไปที่ร้านได้เลย ให้ร้านเช็คได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าซื้อ ถ้าไปเช็คร้านที่เราซื้อมานะครับ ตอนนี้เราสามารถเช็คเองนะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์เราดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นที่ Windows นะครับ ครับ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับ